เรากำลังจะได้บ้านหลังใหม่แล้วอยู่ที่นา วิวโคตรสวยเลยดา เห็นบ่นี่ ไหวกับใจดีกำลังสู้กันอยู่ ติมชอบร้อยแผลบนนาไหวอะ
โอเคเข้าใจละ
สงสัยมันหยอกกันหยอกกันอยู่มั้งมันเป็นมันเป็นมันเป็นพี่น้องกันนะ เลยเรียกว่าเพื่อนก็ได้นะ
เมื่อนี้เป็นผู้ชายนะ
แม้นไหวเป็นผู้ชายใจดีเป็นผู้หญิง นอกจากหลุมนั้นหลุมนั้นหลุมนั้น มันกำลังใส่ปูน เอาไปทางผลยังจะง่ายดีกว่านี่ เดี๋ยวจะรีบถ่ายมากที่สุดเลยแบตน้อยมาก เอ้ย เดี๋ยวเช็คแบตก่อนแบตสามเปอร์เซ็นต์แล้วโอเค เขาเจ้าใส่ปูน เขาเจ้าใส่ปูนเป็นเสาวงกลมอ่ะ มีบางจุดที่เขาเจ้ายังไม่ได้ใส่ดินลง มาแล้วดา ดา ดูสิทุกคนเรากำลังจะได้บ้านใหม่
<laughs>
<laughs> ติมคอเถอะติมไม่อยากนอนกับสดาติมชอบห่วงห้องแบบส่วนตัวมากกว่าเพราะติม
แม่ก็อยากอยู่แบบส่วนตัว
ติก็หัวายายยายอยากอยู่แบบส่วนตัว
เดี๋ยวมัน บ่เต็ม แต่ถ้าห้องอยู่ส่วนตัว เวลาแม่เหมยแม่เหมยจะนอนนะเนาะเออเออเดี๋ยวก่อนที่ห้องจะนอนนะมันก็ เรื่องอย่างก็ตอนดึกๆแม่เวลาห้องเล่นเกมดึกๆกันเนาะแม่เหมยสิย่างเปิดประตูออกมานอนแม่ นอนนั่น แน่นอน
ติติม ติมบ่สนหรอกว่ามันจะมาบอกให้นอน เพราะว่าติมแค่อยากมีติมแค่อยากมีของส่วนตัวว่าติมจะเป็นยูทูบเบอร์
แล้วก็จะนอนอยู่ดี ใช่
ให้ได้
อากาศที่ต้องมีตังค์สักหน่อยซื้อแผ่นอันนั้นเอาไว้ติดผนังแล้วก็มันเก็บเสียงได้
อ๋อติมติมอยากได้ วี อาร์
จะต้องติดตรงห้องกว้างๆนี่มือก็ไม่กระเล่นกลางบ้านเลย
นอกบ้าน
มันเล่นได้วะมีสายไฟวะ
โอ้โหบ่รู้สิ มาสองตัว
ตั้งกะที่เอาลูกกันเลย
เป็นติมติมจะบ่วายบายไว้กับเจดีเพราะมันจะสวบมือกัดตลอดเวลา
มันเป็นต้นยูคามือน่าจะหมายถึงอันนี้
อ๋อไอต้นที่เคยมันที่ว่าติจำได้เลยโดนตัดไป มันโดนตัด แล้วงมันแล้วมันก็งอกขึ้นมาใหม่เป็นต้นซ้ำนี้
เตรียม เบิ่งเอา สังกะสีมากันเหล็กไว้ไว้ขึ้นสนิมถ้ามันโดนฝนมันจะขึ้นสนิม
แม่น
เหล็ก
มันสิคือสนิมแล้วมันใส่สางบ่ได้เพราะเท้าโดนสนิมบาด เชื่อ ติมเข้าไปเบิ่งตรงโซนบ้านใหม่ก่อนนะคะว่าติมจะไปเบิ่งตรงหลุม นี่แม่สดาเขาเจ้าอันนี้ เอาดินนั่นกองกันตรงนี้ยังไม่ได้ถมหลุมตรงนี้ ตรงนู้นตรงนู้น อู้แนะนำนะอย่าผลักกันตกลงไป มันลึก เห็นอย่างนี้มันลึก ลึกมากโอ้แขนยังยืดไม่ถึงเลย สองตัว ไปกันไปกันไปกัน โอ้ โอเค การแนะนำบ้านหลังใหม่ที่กำลังจะมาได้ ก็จบเพียงเท่านี้นะเพราะว่าแบตน้อยมาก จบด้วยการดูหมาสองตัวที่กำลังเล่นกัน
วันนี้วันที่เท่าไหร่